สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ คนที่อยู่ในใจของคุณเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก มีไพ่ของความมั่นคงความมั่นใจในตัวคุณเอง หรือเป็นไพ่แห่งการที่การสร้างอนาคตการลงหลักปักฐานในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของความมั่นคงในเรื่องการงานของคุณก็ได้ เป็นไพ่แห่งการที่กลับมามีไฟในตัวของคุณอีกครั้งหนึ่ง Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว มีพลังงานของความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งในความรู้สึกของคุณ มีไพ่ของความเป็นผู้นำในตัวของตัวเอง เป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวต่างๆ เป็นคนที่ชอบแก้ไขกับปัญหา ในสิ่งที่คุณเผชิญหน้ากับปัญหาและการฝ่าฟันในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขา หรือมีพลังงานความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจ หรือมีพลังงานการที่อยากจะกลับมารักตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ดูแลและเอาใจใส่ในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว ความห่วงใยหรือมีพลังงานของอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยคุยถึงเรื่องอนาคตเคยมีสิ่งต่างๆด้วยกันก็ได้ มีพลังงานการที่วางแบบแผนความเป็นครอบครัวซึ่งกันและกัน The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่คอยอุปถัมภ์หรือคอยเกื้อกูลกับคนที่คุณรักในตอนนี้เหมือนการกลับมารักตัวเองมากขึ้น หรือเป็นพลังงานความมั่นใจในตัวของคุณเอง มีพลังงานของไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นได้ใหม่เสมอในความรู้สึกของคุณในการปลดปล่อยในความรู้สึกที่เป็นอิสระในตัวของคุณเอง มีพลังงานความสุขความสมหวังความสำเร็จการโฟกัสถึงเรื่องความอบอุ่นในตัวของคุณเอง มีไพ่ของการที่ในตอนนี้คุณเป็นคนที่มีความล่าเริงในตัวของคุณเองก็ได้นะ มีพลังงานความหวังความฝันครั้งใหม่ของคุณ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้คำมั่นคำสัญญาก็เปลี่ยนได้วันเวลาโชคชะตาเปลี่ยนไปสิ่งดีๆโชคดีกำลังที่จะเข้ามาคุณจะอยู่เหนือแห่งวันเวลาและห้วงเวลาที่เป็นตัวตนของคุณนะครับเป็นพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงหรือการบล็อกการติดต่อการสื่อสารหรือมีการที่จะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือมีคนที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันก็ได้หรือมีพลังงานการที่คุณอาจจะไม่อยากที่จะเสียใจไม่อยากที่จะผิดหวังกับการกระทำของใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณในตอนนี้คุณกลับมาเข้มแข็งในตัวของคุณเองมากขึ้นกับสิ่งที่เราพยายามประคับประคองหรือพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งในวันที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าเราในวันที่เขาไม่เคยแคร์เราจะมีคนที่เสียใจจะมีคนที่เสียดายกับวันเวลาดีๆที่คุณทำเพื่อเขานะครับเป็นพลังงานของไพ่ใน ในความรู้สึกที่ผ่านมาคุณอาจจะกลับมารักตัวของคุณเองมากขึ้นการพักผ่อนการเป็นอิสระการพบเจอกับคู่คนที่เข้ามามีมิตรไมตรีที่ดีซึ่งกันและกันถึงเวลาที่ความรู้สึกดีๆความรู้สึกใหม่ๆในตัวของคุณกำลังที่จะมีการที่พบกับใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ในการที่ใน การปกป้องและค้นหาความสำคัญในชีวิตของคุณในความรู้สึกที่แท้จริงของคุณเป็นไพ่แห่งการกลับมาดูแลในตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่หาโอกาสใหม่ๆหาโอกาสดีๆให้กับตัวของคุณเองนะครับเป็นโอทาร่าพลังงานของไพ่มรดกทรัพย์สินความเจริญรุ่งเรืองประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างสมบูรณ์ของคุณหรือมีการที่มีเกณฑ์ที่ได้รับมรดกทรัพย์สินในช่วงนี้ของคุณก็ได้หรือมีพลังงานความมั่นคงในเรื่องการเงินเงินเก็บเงินก้อนที่หวังถึงอนาคตในวันข้างหน้าของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมมีพลังงานของการดูแลความห่วงใยคุณเป็นคนที่ห่วงใยใครแล้วคุณเคยดูแลเขาห่วงใยเขาคอยให้คำปรึกษาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจคุณก็อยู่เคียงข้างเขามีคนที่คิดถึงความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัวหรือมีพลังงานสำหรับบางท่านอาจจะเป็นครอบเป็นครัวมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจจะพูดคุยถึงเรื่องอนาคตมีคนที่อยากวนย้อนกลับมาอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้การเวลาโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน Queen of Swords โอกาสที่คุณจะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งโอกาสต้องมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับมีพลังงานของไพ่ชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนคนที่เกิดวันอาทิตย์คนที่เกิดวันจันทร์คนที่เกิดวันศุกร์คนที่เกิดวันพฤหัสได้นะครับที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์เหมือนกับตอนนี้คุณอาจจะมีพลังงานการที่มีความที่เป็นตัวของตัวเองการมองถึงอนาคตในวันข้างหน้าของคุณในการวางแบบแผนในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับขอเช็คพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับมีพลังงานของไพ่สองเหรียญความพยายามความประคับประคองหรือมีคนที่วนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะมีพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไปนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยโอกาสหรือความฝันความหวังที่คุณกับเขาเคยมีความฝันเคยมีความหวังเคยทำในสิ่งที่หวังเคยทำในสิ่งที่ตั้งใจด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Cups นะครับเป็นไพ่ของการที่ในตอนนี้ในความรู้สึกการกลับมาดูแลตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ดูแลและห่วงใยกับคนรอบข้างของคุณคุณเป็นคนที่อยู่กับใครคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับใครสักคนหนึ่งแต่ในวันเวลาที่คนคนหนึ่งไม่เห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกของเราในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่เข้มแข็งเป็นฝ่ายเราที่มองไปข้างหน้าเป็นความรู้สึกที่ห้าเหรียญความรู้สึกที่มันเหน็บหนาวความโดดเดี่ยวหรือมีคนที่ทิ้งภาระหนี้สินความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The World พลังงานของไพ่ Major เป็นสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้เป็นไพ่ของการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองเป็นไพ่แห่งการถือกำเนิดใหม่ในตัวของคุณเองประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นในพลังงานของการที่เป็น The World เนี่ยเป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านองค์กรต่างประเทศทหารตำรวจได้มีไพ่ของการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้กรกฎลัคนากรกฎนะครับความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาทุกคนมีขีดจำกัดในความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนคุณอาจจะพยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วในขีดจำกัดของคุณคุณอาจจะมองไปข้างหน้าในตัวของคุณแล้วก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ The Lover นะครับเป็นพลังงานของการเริ่มต้นความรักหรือห้วงแห่งความรักหรือมีพลังงานของความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของคุณเองมีไพ่ของ Knight of Cups เป็นอัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรหรือคนที่เกื้อกูลหรือคนที่เอาใจใส่นะมีพลังงานการที่คนอดีตที่ผ่านมาอาจที่คิดได้ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีคันอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนาการงานกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในบางในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมานะมีไพ่ของการที่คนคนหนึ่งกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งในวันที่ไม่มีคุณนะจะเป็นโอกาสที่เขาอาจจะทำโอกาสดีๆที่ได้หลุดมือออกไปโอกาสแห่งการเริ่มต้นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบ สิบไม้เท้าความทุ่มเทการแบกกับภาระกับความรับผิดชอบความตั้งใจของคุณชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่ผ่านกับอุปสรรคหรือปัญหาเป็นคนที่เหมือนมีความที่เข้มแข็งในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ทำเพื่อในสิ่งต่างๆในโอกาสต่างๆในตัวของคุณเอง The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จ The Magician เป็นพลังงานของไพ่การตื่นรู้การที่เหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายที่เราเรียนรู้กับนิสัยใจคอกับใครสักคนหนึ่งแล้วเรารู้ถึงพฤติกรรมเรารู้ถึงการกระทำเรารู้ถึงคำพูดเรารู้ถึงจิตใจของเขาด้วยก็ได้หรือเป็นการริเริ่มหาความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในดวงคุณก็ได้นะเป็นโอกาสใหม่ๆเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นพลังงานของไพ่คนที่เกิดวันพุธด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการวนกลับการหวนคืนหรือเป็นพลังงานการที่คุณอาจจะเปิดกับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างการถือกำเนิดใหม่การเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวคุณเองมีพลังงานของไพ่กรกฎมีพลังงานของความอดทนความเข้มแข็งการที่เหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเบื่อกับสิ่งที่ไม่ได้ดังใจกับเราที่เราทุ่มเทมันเหมือนไม่ได้ดังหวังไม่ได้ดังสิ่งที่ตั้งใจสิบเหรียญความเป็นครอบเป็นครัวหรือมีเงินเก็บเงินก้อนอนาคตความหวังในข้างหน้าของคุณอาจจะมีการที่พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นครอบครัวมาเป็นอนาคตซึ่งกันและกันก็ได้นะครับของพลังงานของไพ่ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเองนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะอะขอเช็คพลังงานในตัวตนนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งหรือเป็นพลังงานการที่คนคนนี้จะมีคนที่เป็นคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากก็ได้นะหรือมีพลังงานการที่เขาอาจจะมีคนที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมามีพลังงานของไพ่ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าเป็นพลังงานของไพ่คนที่มีเซนส์หรือเป็นพลังงานของการที่เขาอาจจะเป็นคนที่มีความขยันหรือความตั้งใจในตัวของเขาเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่ความทุ่มเทคนคนนี้จะมีการที่เขาอาจจะเดินหน้ากลับเข้ามาเพื่อขอโอกาสกับสิ่งที่เขาอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดกับคำพูดหรือการกระทำของเขาที่ทำไว้คุณในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความเจ็บปวดเป็นยังไงว่าความทุกข์เป็นยังไงว่าความเศร้าความเสียใจเป็นยังไงว่าความพลัดพรากเป็นยังไงในตอนนี้มีคนที่รู้ถึง ความผิดที่ได้ทำแล้วนะมีพลังงานการที่เหมือนการปรับความเข้าใจการพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากทักทายกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ดีแฮงแมนมันเหมือนไปต่อไม่ได้เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ในวันที่คุณดูแลเขาในวันที่คุณห่วงใยเขาในวันที่เขาไม่สบายใจคุณก็มีการให้กำลังใจเขาดูแลเขาห่วงใยเขาในวันที่เขาไม่สบายคุณก็ดูแลทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างเป็นไพ่ของจัดเมนไพ่ผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นมีคนที่ อาจจะได้รับผลแห่งการกระทำแล้วมีการที่ยังตัดกับคุณไม่ขาดก็ได้นะหรือมีพลังงานการที่คุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมร่วมกันที่ยังตัดกันไม่ขาดมีคนที่คิดได้มีคนที่กลับมามีสติในตอนนี้ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะมีการรอคอยมีการเฝ้ารอการเฝ้ารอให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดในความรักในความสัมพันธ์ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวเขายังคิดถึงวันวานเขายังคิดถึงวันเก่าที่มันคงย้อนกลับไปไม่ได้ในอนาคตตอนนี้เขาอยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากมาอยู่ในห้วงวันเวลาอยากมาพบเจออยากมาพูดคุยอยากสร้างอนาคตกับคุณนะครับเป็นพลังงานการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจคุณคือสิ่งดีคุณคือโชคดีคุณคือโอกาสที่เขาทำสิ่งที่ดีที่สุดหลุดมือออกไปก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ King of Coin นะครับราชาถือเหรียญคนคนนี้ที่เป็นพลังงานของคนที่มี ความมั่นคงในเรื่องการเงินหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวด้านการเงินก็ได้ The World เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมาไม่มีใครที่ดูแลไม่มีใครที่คอยทำเพื่อเขาเท่าคุณก็ได้นะมีพลังงานการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจการเคลียร์ใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันติดต่อกลับเข้ามาเขาอยากบอกว่ากับสิ่งที่เขาทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจกับการกระทำของเขาเขาขอโทษกับสิ่งที่เขาทำผิดไปนะครับเป็นพลังงานของไพ่ในการปิดกั้นหรือการมีกำแพงหรือมีพลังงานของการที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือมีพลังงานการที่เขาจะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจว่าเขาจะเลือกกับสิ่งเนี้ยว่าเขาจะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณคุณจะให้โอกาสกับเขาอีกหรือเปล่าเพราะมันยังมีการที่ยังลังลังเลกับสิ่งที่เขาทำไว้กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดไม่จริงหรือการทำอะไรหลังกับเราไว้ก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Page of Wands การติดต่อการทักทายการสื่อสารเหมือนกับการที่คุณอาจจะเขาอาจจะไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยังไงเพราะคุณอาจจะเป็นการที่ปิดกั้นกันไปหรือการบล็อกกันไปเนิ่นนานแล้วก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ The Lover คิดถึงวันเวลาดีๆห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นความรักระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งเขาอยากบอกคุณว่าเขายังรักคุณอยู่เขายังลืมความรู้สึกดีๆเขายังลืมลืมความรู้สึกที่ยังผูกพันกันไม่ได้นะครับเป็นพลังงานการที่นิ่งดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่เรารู้ว่าในวันนี้เราได้ทำดีที่สุดในความรู้สึกในตัวของเรานะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune นะครับกงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ วันเวลาเป็นเครื่องที่เหมือนพิสูจน์ในตัวของเขานะครับ เป็นพลังงานของไพ่ใน หกถ้วยนะ คนเก่าๆ คนเดิมๆ ยังคิดถึงวันเก่า ยังคิดถึงวันเดิม อยาก เข้ามาอยู่ในวันเวลาที่เป็นของคุณ ในวันที่คุณถอยห่างออกมา ในวันที่เป็นคุณที่เคยเดินหันหลังจากเข้ามาเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึง เป็นฝ่ายเขาที่โหยหา กับสิ่งที่คุณทำไว้กับเขา กับสิ่งที่คุณทำดีไว้กับเขาก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟ ความที่เป็นความทุ่มเท ความมุ่งมั่น ความกระตือรือร้นในตอนนี้เขาอาจจะมีพลังงานความร้อนรน มีพลังงานความที่ว้าวุ่นกังวลใจในตอนนี้ของเขา มีพลังงานไพ่เดวิล เขาอาจจะเป็นพลังงานการที่ยังแอบหึงแอบหวงในความรักในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของไพ่กิเลส ความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการความหวงแหนในความรู้สึก ในตอนนี้มีคนที่ยังผูกมัดกันอยู่ มีคนที่ยังตัดกันไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่เดทนะครับ เป็นพลังงานการที่ในความรู้สึกที่มันอาจจะเคยจบสิ้นสุดกันไป มีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่คนที่คุ้นเคย คู่คนที่เคยร่วมทำร่วมสร้างด้วยกันนะ เป็นพลังงานการที่คุณกับเขายังมีผลการกระทำร่วมกันอยู่ มีไพ่แห่งความมั่นคงนะครับ เขาจะยอมทุกๆสิ่งกับคุณสเตน เหมือนการที่ความรู้สึกในตอนเนี้ยเขาจะทำเพื่อคุณ เขาจะห่วงใยคุณ เขาจะดูแลคุณ เขาจะยอมไม่ให้คุณจากไปไหนกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขา Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานของความที่ด้วยเซนส์ของคุณ ด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลง คุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีพลังงานการที่เขายังอาจจะเป็นพลังงานการที่ในความที่ยังลืมคุณไม่ได้ หรือการที่ในตอนนี้ The High Priestess เนี่ยเขาอาจจะคุณอาจจะรู้ถึงความลับหรือการกระทำของเขาหมดแล้วก็ได้นะ เพราะคุณอาจจะรู้ทุกๆอย่างเกี่ยวทุกทุกเรื่องในการกระทำของเขาในการที่จะกลับเข้ามาอีกเนี่ย คุณจะดูถึงความพยายาม คุณจะดูถึงความทุ่มเทของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Queen of Cup อยากกลับมาขอโทษ อยากกลับมาขอถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ เขาอยากบอกว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำผิดไป เขาเสียใจกับที่เขาได้พลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปนะหนึ่งดาบ ความจริงความชัดเจนหกไม้เท้าไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เป็นความเสมอต้นความเสมอปลายของคนคนหนึ่ง ความชัดเจนการกลับเข้ามาเคลียร์ใจ เคลียร์ในความรักในความสัมพันธ์ ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานการที่คุณกับเขาอาจจะมีการกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่ง เป็นคู่คนที่มีความตั้งใจ เป็นคู่คนที่มีความมุ่งมั่น พร้อมที่จะเดินก้าวไปในห้วงวันเวลาที่เป็นของคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ คู่กันแล้วเหมือนเป็นพลังงานการที่ยังตัดกันไม่ขาด เป็นพลังงานการที่พบเจอคู่คนที่คุ้นเคย พบเจอคนที่รู้ใจก็ได้นะครับ เขาจะกลับมาทำให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นในตอนนี้นะครับอขอดูพลังงานของไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับอ่า ขอพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำ Two of Cups นะครับเป็นพลังงานการพบเจอหรือเป็นพลังงานการที่มองตาและรู้ใจต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันคู่กันแล้วคือความรู้สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรักเปี่ยมล้นไปด้วยความสุขคู่คนที่ใช่คู่คนที่รู้ใจคู่คนที่จะทำสิ่งดีๆร่วมกันนะครับมีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกหรือมีพลังงานความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงกลับคืนมาเหมือนเดิมไม่ได้มันมีความรู้สึกที่หวาดระแวงในตัวของคุณเองอยู่ด้วยก็ได้นะหรือเขาอาจจะคิดว่ากับสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่แตกหักพังไปจะกลับมาเหมือนดังเดิมได้หรือเปล่านะครับมีพลังงานการแอบสืบแอบส่องหรือมีพลังงานการแอบมองคุณอยู่ด้วยก็ได้หรือเป็นพลังงานการที่มีคนที่ อยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะหรือมีพลังงานการที่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองเหมือนความรู้สึกที่กลับมาเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานความมีเสน่ห์ความโดดเด่นความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณเป็นพลังงานไพ่ความโดดเด่นดาวเด่นนะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Cups การเริ่มต้นใหม่มีพลังงานไพ่ Strength นะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords เก้าเหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะครับเป็นไพ่ของความมั่นใจหรือเป็นความมั่นคงความเป็นอิสระคุณบอกคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองคุณพร้อมที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อตัวของคุณเองก็ได้นะมีไพ่ของการที่คุณอาจจะมีพลังงานของความรู้สึกที่ดีๆนะครับเป็นพลังงานการวางแบบแผนการวางเป้าหมายในอนาคตข้างหน้าของคุณนะมีพลังงานการจบสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่กับความพยายามทำเพื่อเขามามากพอแล้วนะมีพลังงานการ move on การผ่านกับคลื่นลมอุปสรรคขวากหนามกับสิ่งที่ผ่านมาการเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือในวันที่คุณ move มามีคนที่คิดถึงมีคนที่หวงแหนมีคนที่อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะมันเหมือนกับความรู้สึกที่ยังมีความผูกมัดซึ่งกันและกันเขาก็ยังตัดความรู้สึก เดิมๆความรู้สึกเก่าๆที่เขามีต่อคุณไม่ได้นะมีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรหมอโต๊ดขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้กับช่องหมอโต๊ดกันนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ